ทางด้านหน่วยบัญชาการฐานพัฒนานะคะได้จัดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการค่ะของผู้บังคับหน่วยและกำลังพลหน่วยขึ้นตรงทั่วประเทศ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาได้จัดการการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้บังคับหน่วยฝ่ายอำนวยการและกำลังพลของหน่วยขึ้นตรงทั่วประเทศที่ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพไทยเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดชลบุรีในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนโดยมีพลเอกนพดลปิ่นทองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาเป็นประธานในพิธีเปิดโดยมีวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมนะคะเพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้ความสามารถและเสริมสร้างทักษะของผู้ปฏิบัติงานให้สามารถสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลและการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการเปิดโอกาสนะคะให้กำลังพลได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์และข้อเสนอแนะเพื่อนำไปสู่การพัฒนากระบวนการทำงานได้อย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งการอบรมสัมมนาประกอบไปด้วยการสำรวจและก็วิเคราะห์พื้นที่เพื่อจัดทำโครงการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและการพัฒนาศักยภาพกำลังพลในการประชาสัมพันธ์นอกจากนี้ค่ะยังมีการนำ เอ ไอ นะคะมาประยุกต์ใช้ในภารกิจทางทหารซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ต้องการให้กองทัพมีความทันสมัยแล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ